นอนพี่น้องครับต้องรอติดตามจนจบ
ครับผมเดี๋ยวมังกรขออนุญาต
มื่อนี้ ครับไปแต่งตัววันที่นี่
ไปแต่งตัวรอๆมาให้พี่น้อง
สิมากัน ครับช่วงต่อไปครับกับหมอลำเดอะมิวสิคลพี่น้องครับรอติดตามครับจากน้องมังกรณัฐกรครับ
<laughs> ครับผม
เอาเอา แง่มึงเอา โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว อันขอโทษเถอะครับ
ฮะ
มาผิดเวทีบ่ครับ
อีกเวทีอะไร
ช่วงนี้บ่แม่นงานงิ้วครับช่วงนี้บุญกฐินครับ
มันอดไม่ได้
อดไม่ได้ยังไงครับ
ว่าเขาจะเปิดประเทศกว่าว่าจะได้จากงาน
มาจากที่ไหนครับ
บ้านไผ่เมียงพง
โอ้ย บ้านไผ่ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะครับ
เป็นเงี้ยว
เป็นงิ้ว
เชื่อฉายเจียง
โอ้ยเป็นโรคนิ้วนะตีต้องไปปัวนะบ่
เงี้ยวเงี้ยวบ่แม่นเงี้ยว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 ลาว
โอ้ย โอ้ โอ้นิ้วบ่แม่นงิ้ว
เงี้ยวบ่แม่นนิ้ว
โอ้ย อันเดียวกันนั่นละเออ
เงี้ยวเงี้ยวบ่แม่นนิ้วบักปอฟ้อนอ้อม
โอ้ ย อ่าขออนุญาตนะครับ
อ้าง
ร้องเป็นไหมครับร้องงิ้วได้ไหมครับมานี้
เงี้ยวได้
ขอฟังสักหน่อยเป็นตัวอย่างหน่อยครับ
แทนมา
เอ้ย
เอา
งิ้วใส่สีมิแค้นหน่อยเนี่ย
เอาว่าเป็นงิ้วล่ำเลียงจำปาสีตอง
อันนั้นหมอลำ
เอา
งิ้วนี่ด้นสดเลย
งิ้วดองโศก
เราต้องมีไม้แขนกระดอมาอย่างนี้
ไม่คุยมา
เออเออนั่นแหละแต่ว่าวันนี้จับเอาไม่มีไม่มีไมโครโดออกมา
ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม
เวทีกำลังตั้งอยู่
มีเวทีมาพร้อม
เมียง
ส่วนตัวเลย
อันนี้เป็นโครงจากงาน
คนจัดงาน
นาวันนี้นายกเปิดประเทศ
เปิดประเทศ
งิ้ว
ปิดอีกบันไดบัดเนี่ย
ขออนุญาตได้สามสิบนาที
<laughs> ซิเลนวังนี้
งิ้ว
เออเอาจัดให้เจ้าเลยเอาเลยตามสบายนะ
เอาไม่ดูงิ้วเหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวจะขอไปนั่งเบิ่งตรงนั้นก็ได้ครับ
ออกไปนั่งเบิกตรงนวง
เพราะว่ายืนนานไม่ได้ปวดแอวครับ
เห็นเกมอขวามาเยอะมึงเป็นเป็นตะอยู่เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ทำไมมึงเอานิสัยมาพูดอย่างนี้นิสัยเจ้าของนะเนี่ย
ไม่วันนี้ไม่มีคนมาคุมมึงมึงก็เลยเป็นอย่างนี้เลย
ไม่ใช่ รู้ดีนะวันนี้มึงมากับแม่ดอนใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้มาด้วยกัน
มึง มึงมีนัดใช่ไหม
ไม่ได้มาด้วยกันมาเจอกันที่นี่
สารภาพ แล้วจะไปเปิดรีสอร์ทที่ไหนบอกเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ไปเปิดรีสอร์ทไปเปิดมึงเปิดไว้สายอีรอง
เปิดเรียบร้อยแล้ว
อะลองมึงเปิดไว้ไหนสารคาม
กูไปสืบมาแล้วเปิดจริงๆ
เหรอ
เออ ขออนุญาตไปดูตรงนู้นนะครับ
เงี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบ่มีจ่ามีครับถึงยังไง
เงี้ยวอย่างเดียว
นิวอย่างเดียว
เงี้ยว
เออเออเออเอาเออเออเงี้ยวกันเงี้ยว
จ้างหมอลังมาฉลองงานเงี้ยวปกติข้างบ้างไผ่นี่ต้องจ้างหมอลังสิบเครื่องแต่วันนี้บ้านหนองบัวน้อยจ้างสามคณะ พบกับคณะแรกอัวจ้างไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหมอลำของแก่ง
เพชรลำพัง
คณะอะไรนะ
เพชรลำพังสำนักงานบ้านผักหมอลำ ช่วงหน้าต่อจากนี้ไปขอพบกับคณะเพชรลำพัง ซึ่งมีอยู่สองสามกว่าคน ฉากแรกพบกับพระเอกในนิทานกันแล้วกันครับพี่น้องครับ
ไปจ้างหมอลำขอนแก่นทำไมน่า จะได้หมอลำคณะ
อิสลามาลาตาลาลาตาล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 าเคเคคาคาเคคาเคคา ลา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 อาบังละมาจากอินเดียแต่ว่าเมียนั้นเป็นคนไทยอาบังจะทำชะไหนอาหารไทยแล้วก็ไม่เคยกินเขาพากินเป็ดกินไก่อาบังกินได้ไม่เคยทวินแต่จะพากินหมูอาบังไม่สู้เพราะไม่เคยกินอิสลามาลาตาลาลาตาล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 าเคเคคาคาเคคาเคคา กราบสวัสดีบักนน
อะไรนะ
บักนน
อะไรคือบักนง งิว อ้าวลางลางหมอละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอลาง
โดยข้าน้อย
หมอลำจากไหนนะ
จากขอนแก่นครับจากขอนแก่นครับ
ลำทำนองอะไร
รัตนศิลป์ระเบียบปฐมหนูพ่านกาเต็นจริงกองแก้วล่ำในเบิดครับ
อ้าวอ้าวลำลำวันนี้เสนอเรื่อง
อ่ามื่อนี้เสนอเรียงจำปาบ่มีน้ำหดครับพี่น้องครับ
จำปาสีต้อง
จำปาซี่ต้นครับ
เอ้ยอัวชอบที่สุดเลย
แต่แก้มักนี่
พี่ก่อนรัตนสิงห์ลังไม่โจกนะ
ฮะ
พี่ก่อนรัตนสิงห์ลังไม่โจกคงตีกังกอง
รัตนศิลป์ออกจากลูกนะครับรัตนศิลป์ออกจากลูกเลย
ออกงังงังลังต่อรัตนสิงห์เลยนะ
โอ้ยสบายมากเลยครับคุณแม่
เอาฉากนี้เอาฉากนี้
กูจิปั้นบักนุนซะเนาะ อมกกโพเป็นที่ตัง อมหอละครั้งเป็นที่เพิง
ปากมึงมาฉีกคุณตี อ๋อปากมึงไม่ฉีกร่วงเหรอ
เอ้า ขอล่ำพิษเดี๋ยวกันนี่
มึงไปอมอะไรหอระฆัง
ขอโทษขอโทษครับมันมันไม่ได้ออกงานโดนนะมันงานแรกนะมันก็เปิดประเทศนะไม่รู้ว่าเขาจะสร้างปิดอีกเมื่อใดเบื้องตะสุดเนี่ยบางอายกับพ่อมี่นี่ได้สินเมียได้มาใส่ ถุงเท่าก็ได้ไปเป็นกะนี่ กะน้ำมือเบี้ยนนี่ลูกใส่ไปเตะบอล
กะกลางคืน
พอใส่มาล่ำ
อ่ะลางลางลาง
ทางนี้ก็ใส่ว่าได้ไปหาหมอมาเมื่อเช้า
เป็นอะไร
หมอว่าเป็นเบาหวานต้องตัดนิ้วตีนพะนะข่อยก็เลยตัดก่อนเลยยานหมอตัด ว่าหมอตัดยังไงเด้อตีนไปตีนมันเนาะ โลกมนุษย์เปลี่ยนเรื่อย บ่คงที่เสมอไปธรรมดาสังขารย่อมเปลี่ยนไปตามเรื่อง ก้อนไก่ก้อนไก่มันหมุนไปตามว่าธรรมศาสตร์ทรงให้ย่อมมีมือได้พบกันพ่อแม่เอ้ย
หมอลำหมอลำ
จ้าเหรอ
เอาจำปาสีต้งแต่ลำทำนองของคณะระเบียบอัวอยากฟังระเบียบวาทศิลป์
โลกมันหมุนเปลี่ยนเรื่อย บ่คงที่เสมอไปธรรมราชสังขารย่อมเปลี่ยนไปตามเรื่อง คนคอนไก่
โอ๊ย มังเยือง
เอาพ่อใหญ่เบียบเล่าลำสี่ละ
เอาเอาใหม่
ฮะ
เอาทำนองใหม่
ทำลองใหม่
เอาทำนองของแกงแต่ว่าเป็นเสียงอีสานลำ จำปาสีโต้งนะหมอลำนะ
เสียงอีสาน
จ้า
จะปาสีต้นเนาะ จุนมานี่อยู่ยังเน่าแห้งในคนเขา ถ้าจะไล่ละผักผากโค้งว่างเอากูละตาสินสัน แกมกันแล้วมันต้องเอาก่อนของมันต้องเอาก่อนของเสียงอีสานเสียงอีสานต้องลำหูดสามเป่า
อ๋อ เอาเอาลำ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 
อันนี้พ่อได้ยินข่าวว่า หัวใจเฮาตกประมาหรือว่าบุญสิน้ำพาวาสนาตั้งแต่กี้สิน้ำให้ทรงสนอง บุพเพพี่สิเกี่ยวของขอกายแต่หนหลังนางเอ้ยอนิจจาอนิจจังบ่เที่ยงตรงคงที ประเภทลำนะเขาแก่นะ
อะไร
ประเภททำนองลำเนี่ยอ้วลำได้หมดนะโอลืออัว
เออ
อันนี้อัวอันนั้นลือ
เออ
อัวลำได้หมด
ลำได้บอก
แถวเขาสวนกวางอัวก็ยังลำได้เลยทำนองเขาสวนกวาง
โอ๊ยว่าอยากฟัง
แต่ฟังทำนองเขาสวนกวาง
อยากฟังทำนองเขาสวนกวาง
สบมยห
แปลว่า
สบายมากอย่าห่วง ฟังนะทำนองเขาสวนกวางนะ
ว่าว่าเบิ้ง
ปิ้งไก่
โอ๊ย
เอ้า มันเขาสวนกวางนะมึงขี่รถไกลไปมึงเปิดกระจกปิ้งไก่สัวตาย
อ๋อเอาตามพื้นภูมิลำเนา
ตามพื้นภูมิลำเนาไปเลย
อ้าวอ้าว
ปิ้งไก่ปิ้งไก่เขาสวนกวางปิ้งไล่กวางเลยไล่ลองขั้นได้ลองกินแล้วจะลงห้องว่าปิ้งไก่ นะอา ข้าพเจ้าเองมีนามอย่างว่าจุลมณี จุลมณีนี่เกิดหอนในแห่งสกลกายเป็นกระวนกระวายอุกบ่สบายในเนื้อบ้ามณีจะสิผ้าเอา เออสนมเสนาทั้งหลายนี่ไปหาเบิงบังไฟ กับผ้าแดงมากันนะ
เบิงบังไฟกับผาแดงแม่มึงจังไหน เบิงบังไฟกับผาแดงแม่มึงยังไง มันจะไม่ให้กูลินบดไง
มันจะมันยังขัด ต้องออกประพาสป่า
ประพาสป่าไปไล่กวาง
อ๋อ
พอไปเจอกวางแล้วจับไม่ได้ตามกวางไปไปเจอนางคำกองคราวนี้ไปปาดเอานางคำกองมาเป็นลูกเป็นเมียส่วนเมียใหญ่อยู่ที่
เอามึง มึงจักไปเนี่ยมึงสิจ้างกูมาล่ำแม่มันยังถือมาล่ำมาโลดสัน
กวางไม่ลำตามบทบาท
นั่งลงเดี๋ยวลือจะเต้ยให้ฟัง
ตามกวางนะ
ตามกวางนะ
ปาดกวางด้วยนะ
โอเคปาดกวางไม่ใช่
ปาดปาดกวาง
ปาดกวาง
ปาดปาดอุ้ย
เอออะไร
จังไหนจังเอานางเอกไปไว้ในกวาง
ฮะ ตามเรื่องตามราวมันเอาหนีเอาหนีหุงรู้จักหุงไหม
หุงคือ
หุง นกใหญ่แห้งแล้วมันไปนะ
จัดกลัวนกใหญ่
เออ
กลัวนกใหญ่ไม่กลัวผึ้งอยู่ในกองเลย
แต่ที่จะจะกลัวแตนติ
ตัวเกิดตอดนางคำกวางมาพี่ศพจะไม่ปัวโลกโปกเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามนิทาน
เอาตามนิทานมา
เอาตามนิทาน พระกำลังลื่นสนกวางศูนย์เสียเป้าจังมาดงด้านดาวไพ่กวางในที่ใด เพราะเมื่อไหร่วันใดไหลขึ้นดันดุงก็จะถึงอย่างห้องเมืองบ้านประเทศคนวันดีได้มหาไซมือแมนอุตมะเลิกตั้งเป็นมือไม่มาสั่งน้องแล้วขึ้นที่อาชากระชมบุผาในไปกระดอกกระดันแดงลาทั้งไปนาจำปาเป็นป้าดอกจำปานี่สร้างเน่าขาวสีบัวสองใส ดอกกล้วยไม้ที่ใส่ไก่หอมไก่ดอกนมแนวสดใส่ไก่กินไก่หอมกลุ่มแมวโพงห้องดังมาขันเมาเมานี่ขันเมาเมาห้องเสียงห้องจังแมวแมวโพงห้องกระดังกะมากะเมาเมากะจังว่าเมาเมาเสียงจังแมวโพงห้องแมวโพงห้องดังมานี่เมาเมานี่ขันเมาเมาห้องเสียงกองดังแมวเข้าป่าไม่ไปไงละนอกูกะจังว่าผู้มีพระเสินไปคือแรง
ปึ๊บไปนะ นั่งคำกล่อง
มาบัดนี้ฟ้าสีคำ
เดี๋ยว
คิวมินสี
คิวมิงซีไม่ใช่ชื่อคณะ ไวละอ่องไล่
มาบัดนี้ลูกหลานไว้ละอ่อน <laughs> ฉันลืมถามเจ้าภาพ
เอาไล่ด้วย
มาบัดนี้พิษสมัยเป็นลมโชยส่งเสียงมาถึงท่านชาวอีสานบอกน้องพี่ ผมกำลังที่เขาที่มันพอป่านหมักแหวไอ้ฟังแล้ว เบื่อบ่เป็นเอ้ย ทั้งกำปา
หมอลาง
ฮะ
ลำคำรองอะไร
กาฬสินธุ์
อ้าวบักเมื่อกี้ลำของแกง
อ้าวฉันก็ถูกจ้างมาวันเดียวกัน
เหรอ
ฮะ
ลำเรื่องอะไรนี่
หา
ลำเรื่องอะไร
หาแดงนางโอ
อ้าวลำลำอ้าว หมอลำมึงอย่าอายเขาจะว่าคัตเตอร์ไหม
อันนี้ไอจริงๆ ฉันมีน้ำว่าก่อนเข้าชมเฉลาแก้วไอ พ่อแม่ตั้งแต่งให้ไผกะหูคู่สุคนเป็นลูกสาวผู้ตนของพ่อพญาของเน่านครขี้ตาใหญ่มาสิบเจ็ดอย่างทุกปีมาพอทำสางเอาบุญบังไฟใหญ่สงสารไปบอกพี่น้องไก่ไก่กระดวนมาเมื่อนี้กัลยาแก้วสิไปหาพระเจ้าพอหาเพิ่นมีเรื่องเบาแต่ย่ามเจ้าก่อนง่ายเบิ่งกันนะ
หมอลาง อะไรนี่
ศิล
ฮะ
ศิลหมอลำทางฉันเป็นจ่องกล่องอย่างนี้แหละ
สิงหมอลางเขาต้องวากฟองออกไปอย่างนี้อันนี้คืออะไร
อันนั้นมันระเบียบ
อันนี้
อันอันนี้ของขวัญใจเพชรเต่างับ
ชื่อคณะอะไรนะ
ขวัญใจเพชรเต่างับ
ชื่อคณะเป็นตารางเอกหีน้อยจังเลย
เท่ากันเลยกับหีหมู
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เข้าเรื่อง
เอาไปอะไร
ไปหาพ่อ
ไปหาพ่อ
เออ
เอา
ละจังว่าเปิดผ้าม่านกลางแจ้งสว่างสิไม่ไม่ ท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่านายนางผู้ลำฟอนอย่านายนางผู้ลำเอ ฟอน โอ้ยเดชายโอ้ยเดชายฟังเด้อเจ้าไว้ข้างเขาหนวดเจ้าทีหนึ่งสะเดใจเอ่ยมองเท่าไหร่แห่งซึ่งเสียวตานสวยชิงหนวดพี่ยิงคือสินิ่งที่เด็ดคือสิเวทบทหลักมาเข้าเอาให้บทเพลงลายจะยิวใจเดปีบทเพลงลายจะยิวใจเดปีเจ้าผู้หนวดเซ็กซี่มาผู้ดีแผ่ละอายดาวลายบ่เทียมหนวดพี่เยี่ยมมองเบิ่งใจวิวน้องอยากขอแจ้งจิ้วเบิ่งเด้คุณพี่เมียพี่มีแต่ว่านางบ่หิวสิติดเคอร์ฟิวเวลาน้อยเขาว่าสะเดใจเอ่ยที่ขอพาไปแล้วก็แนวน้องมากลายคุณกายลายกว่าดาราปากนะนะส่วนเสกเปกมันดีแทง
พ่อจะเดินดงได้
มาบัดนี้ฝ่าสีคามพร้อมไขตัวสมมุตินามให้คนหมู่คอยฟังดูยะใจ
เฮ้ย ป่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มอสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหลดันขึ้นดวงดันดันดงเดินไป
เอา พวกเจ้าเป็นใครกันอันนี้คือบ้านของเซนโดดเนลาเองตอนนี้นางฟ้าเมียทุนหัวสิให้ฉันไปเอาบักอือกับหนูมาเห็ดลาชลด
โอ้ย
มึงรับอีหยังนี่กวนกระต่าย
เอา
หมอลำอะไร
หมอลำเพลินโล่พระราชทานค่ะ
ฉันยิ่งลำเรื่องแชมป์นี่
โอ้แชมป์กำนัน
ขายก๋วยเตี๋ยวแชมป์
โอ๊ย
มึงมารีกูอยู่นี่เลยอีกวงทองน้องแม่โขง
อันไหนคะ
มึงให้กูแลนหาคักขนาดเลยนะ
เจ้าชายเจ้าชายปรากฏเห็นรองเท้าแก้วของชิโนเนลาบอ
รองเท้าแก้วเท้าเกลือยังกวงแมงเพราะใส่รองเท้าเถอะ
เอา
หลายนางมองมานอเจ้า พี่ป่าแดงป่าเจ้าจิตใจเอาพ่อปานทาน
เดี๋ยว มึงล เรื่องอะไรกัน
จำปาซีต้น
ซิ
จำปาสีต้องอะไรมีซินโดเรลล่า
เอาซิโดเนลาจะไปเก็บบักอือเด้
เขาบอกว่าหกทุ่มก็จะปิดประเทศอีก
ไม่ถึง
ฮะ
กูขออนุญาตได้สามสิบนาที
เขา
คือได้หน่อยแท้
เขาจะจบเรียงฮะนี่
เออ
มันเอาอะไรไม่ได้กับรัฐบาลทุกนี้
เอา ข้างใน
อย่าไว้วางใจ
ข้างในสามสิบนาทีละซิโดเนลาจะได้เต้นล้ำหรือ
ให้ให้ฉันรับก่อน
ให้เฮาลำก่อน
เปิดได้ก็ปิดได้
พิษสมัยเพชรลมชอยต้องจัง
ให้คอยซะอัน ยายให้คอยล้ำก่อนซะ
เฮาวันจะภาพให้เฮาวันจะภาพให้เท่าให้ถอยแล้วก่อน
อัน โอ้ย
วันจะภาพวันจะภาพวันจะภาพแล้วก่อน
ให้ฮะ
เฮาวาดหน่อยๆนี่มุดโตจังลำโซ่เสียงให้เฮาโซ่เสียง
ว่าหยัง
ฉันฉันเตรียมมาหน่อยๆนึงค่ะแปดเต้านี่ฉันรับก่อนเนาะ
อันยายให้คอยซะ
ตกลงกันใครจะลำก่อนกันให้ตกลงกันนะ
ให้คอยให้คอยตีก่อนซะยายคอยสิบ่ได้เต้นล้ำเด้อ ให้คอยตอนซะ เออ
เอาเอาให้บ้านเจ้าภาพก่อน
ให้บ้านจะภาพก่อน
อย่าลำนานนะ
เออบ่โดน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 
เออผู้ละวากเด้อสนะ
โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ตกลงกันเสร็จหรือยัง
พอดีครับกำลังสีล่ำนะครับแม่ครับ
อ๋อได้แล้วกำลังจะรำแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่ะก่อนจะฟังรำ
ครับ
เดี๋ยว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 
ให้
เอามาอันให้หมีแพนด้ากินบ่จ้า
อ่ะก่อนจะฟังรำก็ต้องดูงิ้วก่อน งิ้วจะทำถวายบวงสรวงก่อน
ตะกี้เป็นบอลามต้องมาล่ำมาตั้งมาไหม บวงสรวงมันไม่งิ้วไหม
สามสิบนาทีสวดเจ้าบวงสรวงแล้วทุกข่อยสิบ่ได้อันสามนาทีหนึ่งติ
เขาบวงสรวงสังทวงเดี๋ยวใจเย็นๆงิ้วบวงสรวงแป๊กนึง
โอ้ยคนละนายเถอะเนาะนี่
โอ้ยเนาะ กะบ่เฮ็ดมาแต่บ้านเนาะ หมอลำหาได้สิได้ลำละบัดนี้เอี้ย
เห็นล่ำง่ายบ่เนาะ นี่มึงอีกหานาที
โอ้ย
สร้างมาใหม่สูตรมันแน่เนาะ
ใส่สุดว่าแม่นหมาจู เงียบ
ตบปากกูเป็นโครงก้างมึงอ่ะ
สุดหิวว่าแม่นแม่งกับพุ่น โอ้ยแม่นหยังระบาดนี่ โอ้เพื่อนไหวเพื่อนไหวคู่กิน
นั่นจะได้เรียนบ่เนาะจะได้รับ
มี
ต้องมีส่วนผสมของ เค วาย ด้วยเหรอ
เจลแอลกอฮอล์มาค่อยติดง่ายอีปอบ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวนะแม่จับ
เหมือนจะไม่ติด
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อาซอ
ฮะ
เก็บทองได้เลยนี่
เก็บของโอ้เอากล่องไว้นิ้วแป๊บเดียว
เก็บทองล่ำหน่อยไหม
ปาดกล้วยขึ้นโอ้ ไหวคู่งิ้วอหย่างมาปาด
เอาตรงตีตรงตีน้อยน้อยน้อยนี่
นิ้วนิ้วนิ้ว
ข่อยว่าแม่นครบเพิ่มกีฬาสี ฮ่อ ฮ่อฮ่อ ฮ่อ
โอ้
หมอลำ หมอลำไปไหนหมอ
โอ้ยหามึง
พวกฉันเชิดสิงโตแล้วจ่ายเงินได้แล้ว
เดี๋ยว
ไม่ได้จ้างมาเชิดสิงโต ว้าย
โอ้ย
หัว ดาบสอดคุณ
น้ำยุดใส่
ออกไปมึงออกไปจุ่มนะ
อีผัวมึงไง มันมาไม่น้ำเปล่า
เอาน้ำหยัง
ขวดเหล้าขาววะ
พ่อจะเดินดงได้กลางพระอยู่ในป่า พระลุงป่าแม่ป่าแม่ป่าพันบอป่า พระลุงป่าแม่ป่าป่าป่าไปกลางป่าพระลุงป่า
ฟังเดินสาเวกนี้บนเวทีพร้อมทุกอย่างจะบทก่อนขึ้นมาวางนะโมเมกล่าวน้อมคำตนเอ้ยมา
และจังมาเปิดประมาณกลางแจงสว่างสินวลนู เอา
หมอลำหมอลำหมอลำทำเวลาทำเวลา
นับแต่เดินดงได้กลางพระอยู่ในป่าเขาในเมืองเบื้องก้อนหน้าพอลุงป่าแม่ป่าแม่ป่าพันบอป่าพอลุงป่าแม่ป่าป่าป่าไปกลางป่าพอลุงป่าแม่ป่าแม่ป่าพันบอป่า พอลุงป่าแม่ป่า ป่าป่าไปกลางป่า
กาบันสมสาดังนางไอใจทวิน พ่อตะกินฟ้าง่ายไฟสนมเอ้ยกะมาเต้า
พอเดินดงได้กลางพระอยู่ใน
และจังว่าเปิดประมาณ
คนทั้งหลายกะมาเป่าปึกษากันจนเอาอังเสด็จไปในวังพญาขอมพ่อเจ้ากำลัง
และจังว่าเปิดประมาณกลางแจ้งสว่างสินวลนู
อีปอบมึงบ่มีไม่กะล่ำใด
กลัวฉันไม่ได้เงิน
คืออย่างนี้ กรมสาธารณสุขบอกมา
สุกสุก
มีคัตเตอร์ใหม่
ที่ไหน
งานงิ้ว
เอ้ย ละ ไม่หยังกูไม่เป็นพระยังมาไหวกูเด้อ เออเออเออโอ้ เดี๋ยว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 
ผู้ใดก็เอ็ดชินโนเนล่าจังสิ
เฮ็ดหยังเกาะ
ซินโดเนล่า
อยู่ใส่
นี่เดนางนี่เด แก้มัดให้เนี่ยสิไปเอาบักอือมาเฮ็ดลาดซะ
เฮ็ดหยังเกาะ
เขาบ้าให้หนูรับเขามัดมือไว้ โอ้
แก้เอาแก้แก้เองแก้เองเพิ่นบอกว่าเลี้ยนผูกเราต้องเลี้ยนแก้สุภาษิตเพิ่นว่าไว้แก้เออเออเออโอ้ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเปล่าไอ้ซอยมันนี่กลางกลางกล้องเดี๋ยว เออเอานี่นี่นี่ละละละเออเอาไอ้ซอยเอาเอาพร้อมเออเออ
โอ๊ย ก็บ่เฮ็ดดีๆเนาะ เย็ดแม่ง
โอ้ยเอาเดี๋ยวอย่าเฝ้าไป แก้ออกสักก้อนได้หน่อยเนี่ยแก้ไหมเออเออออกแล้ววันนี้
อีล่ำกาฬสินธุ์กับขอนแก่นมันมาให้ข่อยล่ำ <laughs> มันมัดข่อยไว้นั่นเด้
น้ำเหียดมันแม่
โอ้ สิดาเป็นภาษาไทยจะได้ละซุ่มนี่ ไอ้เหี้ย เหี้ยดอก ค่าตัวกูห้าร้อยนึงเติมน้ำมันมาติวอุดรเบิดสองพันคุณ ไม่หยังพี่ สิไปใจ บ่ให้หนูไปใจ บ่ ส้มขอนแก่นกับกาฬสินธุ์นั่นเนาะ
ล่ำล่าสักก้อนได้เนาะ
สิล่ำเป็นภาษาอังกฤษพุ่นเด้ เอาพี่ ลองภาษาอังกฤษเด้อขี้อี ล่ำอินเตอร์เด้เขาเออเขาเฮ็ดแบบฝรั่ง โอ้ยคันโอ้ยแล้ว Good morning Good afternoon Good evening lady and gentlemen My name is Cinderella I'm from อุดร province In you to do the performance tonight. Goodbye goodbye ลืมเอาไม้ขึ้น
ขอบคุณน้องซินโดเรลล่านะครับที่มาเล่าภาษาอังกฤษให้ฟังโอ้ยของให้พอพี่น้องครับความหักแห่งใจจากพี่จากน้องมอบให้ศิลปินทุกเวทีของไวละอ่อนไลฟ์ในสำหรับคำขึ้นมือนี้ครับขอบพระคุณจากใจพี่น้องครับในช่วงนี้ครับนำพาพี่น้องแฟนเพลงพี่น้องแฟนหมอลำครับมาพบกับเจ้าของฉายา พระเอกดาวร้ายเสียงสะกิดใจท็อปธนาชัยมอบความสุขกับพี่น้อง